เรียนคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา 1 ปี ครั้งที่ 2 ของนายวรวิทย์โสภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก นายวรวิทย์โสภาพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 ปัจจุบันอายุ 53 ปี จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และการศึกษามหาบัณฑิตสาขาวิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท 27 มกราคม พุทธศักราช 2565 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนถนนสุวรรณศร ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี รับผิดชอบดูแลสถานศึกษาใน 2 จังหวัด คือ จังหวัดปราจีนบุรีจำนวน 19 โรงเรียน และจังหวัดนครนายกจำนวน 11 โรงเรียน บริหารจัดการเป็นสหวิทยาเขต 5 สหวิทยาเขต ได้แก่ 1. สหวิทยาเขตขุนด่านปราการชล 2. สหวิทยาเขตบ้านนาองครักษ์ 3. สหวิทยาเขตทวารวดี 4. สหวิทยาเขตศรีบูรพา และ 5. สหวิทยาเขตนฤบดินทร์จินดา นายวรวิทย์โสภาพันธ์ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามแบบแผนของทางราชการ เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ซื่อสัตย์สุจริต ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามกรอบศีลธรรม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนา โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และมีผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาในระยะเวลา 1 ปีปรากฏผลดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการที่ดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีวิสัยทัศน์การดำเนินงานการนำองค์การไปสู่เป้าหมายคุณภาพ 5 ด้าน 1. Quality Secondary Educational Service Area Office สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ 2. Quality School สถานศึกษาคุณภาพ 3. Quality Teacher ครูคุณภาพ 4. Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ 5. Quality Students นักเรียนคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก เป็นองค์กรคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยขับเคลื่อนกระบวนการบริหารจัดการศึกษาภายใต้โครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี ด้านการบริหารงานวิชาการ แพลตฟอร์มด้านการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ Digital Education Excellence Platform การพัฒนาระบบสารสนเทศคุณภาพมัธยม SESA การพัฒนาด้านการบริหารงานงบประมาณ ระบบเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ลูกจ้างประจำ ข้าราชการบำนาญ การพัฒนาด้านการบริหารบุคคลระบบการขอกพ.7 ออนไลน์ มีการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหลากหลายช่องทางและมีประสิทธิภาพ จัดทำเว็บไซต์และ Facebook สำนักงานเขต เพื่อเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณชน มีกลุ่มไลน์สำหรับการสื่อสารประชาสัมพันธ์ภายในองค์กรและสถานศึกษาในสังกัด มีการนำผลการดำเนินงานมาใช้ปรับปรุงและพัฒนางานบริหารการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ได้นำผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มาจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อการพัฒนาและยกระดับผลการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับคะแนน 94.33 คะแนน อยู่ในระดับ A เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2565 4.72 คะแนน รวมถึงมีการติดตามประเมินผลการบริหารและจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มีผลการประเมินอยู่ในมาตรฐานขั้นสูง ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรทุกคน มีความกระตือรือร้นในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ มีความคิดเชิงระบบ มีความสามารถในการรับรู้ เรียนรู้ และนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนางาน ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง โดยได้มีการดำเนินงานดังนี้ จัดให้โครงการพัฒนาบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ศึกษาดูงานที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก โดยร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มงาน และนำมาปรับปรุงพัฒนางานของตนเอง จัดให้มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา ขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community แลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนที่เป็นเลิศในยุค Disruption ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดอบรมครูและบุคลากรใช้แพลตฟอร์มด้านการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน Google Workspace โครงการพัฒนาครูด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แบบ Fundamental AL Training การอบรมการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 การใช้โปรแกรม Padlet การนิเทศ ติดตาม และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ภายใต้โครงการยกระดับทักษะความสามารถภาษาอังกฤษ ตัวชี้วัดที่ 3 การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก แบ่งการบริหารงานตามโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยแบ่งเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย การบริหารงานสถานศึกษา ได้กำหนดอำนาจหน้าที่การบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษาตามภารกิจหลัก 4 ด้าน โดยเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี และเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดนครนายก และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของสหวิทยาเขต 5 สหวิทยาเขต มีระบบการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของทุกภาคส่วน มีการบูรณาการประสานงานและสร้างความเข้าใจกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยมีการจัดการศึกษาโดยครอบครัวระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 1 แห่ง ได้แก่บ้านเรียนไออุ่นจังหวัดปราจีนบุรี และมีการจัดการศึกษาโดยองค์กรเอกชนรูปแบบศูนย์การเรียนจำนวน 1 แห่ง ได้แก่ศูนย์การเรียนเซนต์ยอห์นบอสโก กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก จัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นให้เป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดอย่างต่อเนื่อง ความสอดคล้องกับเป้าหมาย จุดเน้น สาระท้องถิ่น และแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 และตอบสนองต่อความต้องการของท้องถิ่น การจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในระดับศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีคุณภาพด้านความรู้ และทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง ได้ดำเนินการตามโครงการวิชาการเพื่อส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ให้จัดกระบวนการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างต่อเนื่อง และครอบคลุมทุกสถานศึกษา สถานศึกษาในสังกัดมีระบบการประกันภายในอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้มีการจัดทำวิจัย ส่งเสริมการวิจัย และนำผลการวิจัยไปใช้พัฒนางานวิชาการอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมภารกิจงานที่สำคัญ โดยการประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน และพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนโครงการสืบสานภูมิปัญญาปิยชาติพัฒนาทุนทางวัฒนธรรม โดยนักเรียนได้เรียนรู้ชุมชนดงละครจากผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การควบคุมดูแลของคณะวิทยากรและครูพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม ที่ได้คิดค้นรูปแบบการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการใช้ทุนทางวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา 4CS Model ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ภายใต้สถานการณ์จริงและสร้างผลงานด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำแนวคิด ความรู้ ประสบการณ์ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและชุมชน ประกอบด้วย 3 กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมการแสดงความสร้างสรรค์ตามรอยดงละคร 2. คลิปวิดีโอ One Day Journey เที่ยวที่ดงละคร 3. ออกแบบโลโก้และบรรจุภัณฑ์สินค้าวิสาหกิจชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2 บริหารงานด้านงานงบประมาณ วางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหาและความต้องการในการบริหารและการจัดการศึกษาพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ตามวัตถุประสงค์ ตามระยะเวลาที่กำหนด จัดระบบการบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุอย่างชัดเจน โดยมีการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง นำมาใช้ในการบริหารงานทำให้มีความถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ การตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ ได้จัดแผนการตรวจสอบภายในประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ซึ่งจะดำเนินการตรวจสอบสถานศึกษาทุกแห่งอย่างน้อยปีละ1ครั้ง และบริการให้คำปรึกษาในการปฏิบัติงานอย่างเป็นกัลยาณมิตร ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ รวมสรรหาและการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้องเป็นธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ควบคุมดูแลระบบ HRMS Human Resource Management System และการใช้อัตราตำแหน่งข้าราชการครู ตามมาตรการบริหารและพัฒนากำลังคน เพื่อการวางแผนอัตรากำลังและเป็นฐานข้อมูลประกอบการขอสนับสนุนอัตรากำลังและการจัดสรรอัตรากำลัง ดำเนินการเกี่ยวกับแผนงาน การบรรจุนักเรียนทุน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการหรือสพฐ.พัฒนา ส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นครูมืออาชีพ สอดคล้องกับปัญหาความต้องการจำเป็นและส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา เสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีผู้กระทำผิดลดน้อยลง ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป มีการสร้างพัฒนาเครือข่ายและบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงภายในและภายนอกเขตพื้นที่และส่วนกลางอย่างต่อเนื่อง พัฒนามาตรฐานและตัวชี้วัดการปฏิบัติงานในทุกภารกิจ และรายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานและตัวชี้วัดการปฏิบัติงาน และนำผลมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลการติดตามและประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มีคะแนนในภาพรวมอยู่ในระดับคุณภาพดีมากทั้ง 3 มาตรฐาน การจัดสวัสดิการการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ดำเนินการดังนี้ กองทุนช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบภัยและเสียชีวิต กองทุนการกู้ยืมเงินเพื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดมอบของขวัญและช่อดอกไม้ตามโอกาส จัดให้มีศาลาพักร้อน โครงการพัฒนาบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ตัวชี้วัดที่ 5 การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำแผนและดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจ 4 ด้าน คือด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารบุคคล ด้านบริหารทั่วไป และนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ได้จัดทำโครงการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรหรือเพศวิถี เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ทักษะในการดำเนินชีวิต มีความปลอดภัยและมีสวัสดิภาพอย่างเหมาะสม การจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับช่วงวัย พัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้ ให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนได้ รวมทั้งจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนซึ่งตั้งครรภ์ โดยให้การศึกษาและส่งต่อที่เหมาะสม และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย เน้นการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบโล่รางวัลชูเกียรติสำนักงานเขตพื้นที่ดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ได้รับการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพ ตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และสถานศึกษาส่งรายงานการประเมินตนเองจำนวน 30 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยมร้อยละ 20 ระดับดีเลิศร้อยละ 50 ระดับดีร้อยละ 30 สรุปสถานศึกษามีผลการประเมินภายในภาพรวมระดับดีขึ้นไปร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณภาพตามหลักสูตร นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนในสังกัด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 97 สูงกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนดให้ผ่านร้อยละ 95 ขึ้นไป ผลการประเมินระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Educational Test หรือ ONET ผลการประเมิน ONET ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2.67 ผลการประเมิน ONET ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2.06 ตัวชี้วัดที่ 4 ประชากรวัยเรียน ได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ เด็กออกกลางคัน ปีการศึกษา 2564 อัตราการออกกลางคันของสถานศึกษาในสังกัด มีจำนวน 21 คน จากปัญหาส่วนตัวและปัญหาครอบครัว ในปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยการติดตามนักเรียนออกกลางคันให้กลับเข้าเรียนจำนวน 66 รายได้ครบทุกราย อัตราการศึกษาต่อของผู้ที่จบในปีการศึกษา 2563 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละ 99.68 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ร้อยละ 93.01 เด็กพิการเรียนรวม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด จัดให้มีการเรียนการสอนแบบเรียนรวม ซึ่งสามารถเปิดรับเด็กพิการเรียนรวมได้จำนวน 17 โรงเรียน มีผู้พิการการเรียนรวมจำนวน 92 คน ส่งผลให้นักเรียนพิการเรียนรวมได้รับการพัฒนาศักยภาพของแต่ละบุคคลอย่างต่อเนื่อง เต็มศักยภาพร้อยละ 100 เด็กด้อยโอกาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก มีเด็กด้อยโอกาสจำนวนทั้งหมด 9,703 คน ซึ่งได้ดำเนินการตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้นักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เข้าไปให้คำปรึกษา การจัดหาทุนการศึกษา หรือการส่งต่อให้นักเรียนนอกระบบในโรงเรียนกศน.
ส่งผลให้นักเรียนที่เป็นเด็กด้อยโอกาสจำนวนทั้งหมด 9,703 คน ได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริม ให้ได้รับการศึกษาเต็มศักยภาพร้อยละ 100 เด็กที่มีความสามารถพิเศษ ส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพ โดยมีโรงเรียนในสังกัดจัดการเรียนห้องเรียนพิเศษจำนวน 6 โรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกตามความสามารถและความถนัด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก มีผลการเรียนตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไป ร้อยละ 76.15 ตัวชี้วัดที่ 5 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้าง ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาที่มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ประกอบด้วย ประเภทสถานศึกษา 1. รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือประจำปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนชิดใจชื่น 2. รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 โรงเรียนปากพลีวิทยาคาร 3. รางวัลสถานศึกษาผ่านเกณฑ์การประเมินรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนปราจีนกัลยาณี ประเภทครูผู้สอน 1. เครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูสดุดีประจำปี 2564 นางสาวสุมาลีม่วงงาม โรงเรียนนครนายกวิทยาคม นางธัญชนก พรหมภักดี โรงเรียนกบินวิทยา นายวิษณุพุ่มสว่าง โรงเรียนกระทุ่มแพ้ววิทยา นายอนุพงศ์ศรีโสภา โรงเรียนปราจีนกัลยาณี 2. รางวัลครูยิ่งคุณครั้งที่ 4 ปี 2564 นายวิษณุพุ่มสว่าง โรงเรียนกระทุ่มแพ้ววิทยา 3. รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี 2565 นายกิตติคุณกฤตดากร สุขปัญญา โรงเรียนกบินวิทยา 4. รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นายชัยรัตน์อินทวงศ์ นางมณีรัตน์ชูชีพ โรงเรียนปากพลีวิทยาคาร 5. รางวัลเผยแพร่องค์ความรู้และแสดงผลงานดีเด่น ด้าน Coding Coding Achievement Award ภาคกลางและภาคตะวันออก นาย Nawaphat Kemkaman และนางสาววิภาวรรณกังใจ โรงเรียนองครักษ์ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา 1. เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดีประจำปี 2564 นายเจษฎาดีเลิศ โรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุง 2. รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2564 นายเจษฎาดีเลิศ โรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุง ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1. รางวัลศึกษานิเทศดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตประจำปีงบประมาณ 2564 นางสาวบุปผาสวัสดิ์ผล ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก 2. ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2564 ประเภทผู้สนับสนุน นายสุเทพธีรสกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สำหรับนายวรวิทย์โสภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติได้แก่ 1. รางวัลสุดยอดครูดี โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติครูดีของปวงประชา ประจำปี 2560 2. รางวัล MOE Awards ปีการศึกษา 2558 ผลงานระดับดีเด่นประเภทบุคคล สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 3. รางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ครั้งที่ 11 ประจำปี 2560 4. เครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ ปี 2558 5. การยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2557 6. รางวัลผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2564 ประเภทผู้บริหารการศึกษาดีเด่น ประจำปี 2564 ตัวชี้วัดที่ 6 ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ได้จัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจในการรับบริการ โดยมีผู้ตอบแบบสอบถาม 112 คน ส่วนใหญ่ครูผู้สอนจำนวน 63 คน ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 30 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ข้าราชการบำนาญและธุรการโรงเรียนจำนวน 4 คน และกตปน.จำนวน 4 คน ด้านวิชาการอยู่ในระดับมากที่สุด ด้านงบประมาณอยู่ในระดับมากที่สุด ด้านบริหารงานบุคคลอยู่ในระดับมากที่สุด ด้านบริหารทั่วไปอยู่ในระดับมากที่สุด สรุปภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา